สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะวันนี้เราก็อยู่กับเครื่อง Bitmain Antminer KS สาม นะฮะ เครื่องนี้นะเป็นเครื่องที่แรงอันดับต้นๆนะครับของวงการคริปโตในตอนนี้นะฮะก็ตัวนี้นะฮะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะพัดลมด้านหน้านะเป็นพัดลมระบายอากาศขนาด สิบสอง เซนนะครับสองตัวนะฮะ พัดลมระบายอากาศด้านข้าง นะครับเป็นพัดลม ระบายอากาศนะครับจากตัวนะฮะเป็นพัดลม power นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะทำแรงขุดได้อยู่ที่ แปดจุดสอง เทราแฮชนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะว่า test จริงๆมันจะได้เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราให้ดูรายได้คร่าวๆก่อนนะฮะว่าตัวนี้นะครับ รายได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ได้ทำการอัปเดตรายได้ไว้แล้วนะก็ ตัวนี้นะครับตัว แปดจุดสอง เทราแฮชนะครับรายได้ของเขาจะอยู่ที่แสนสองนะครับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน คืนทุนใน ห้า เดือนนะครับ แล้วก็ ตัวของ รายได้จะมีขึ้นลงตามราคาเหรียญ นะตัวนี้ก็เครื่องอื่นก็จะมีแรงกว่านั้นก็จะเป็นตัว เก้าจุดสี่ นะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับแรงสุดก็ เก้าแสนเก้าพัน นะ ลองลงมานะครับตัว เจ็ดจุดสอง ตอนนี้นะครับมาแรงก็คือ เอ่อ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ หนึ่งแสน นะฮะ โดยประมาณนะคืนทุนก็หกอ่าห้าเดือน ห้าเดือนคืนทุนนะอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าคืนทุนมันก็จะมีผันเปลี่ยนตามค่าดิฟกับตัวค่าของ อ่าค่าไฟค่า maintenance อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ตัวของค่าเหรียญนะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ อ่าก่อนเราจะเปิดเครื่องนะครับเราก็ต้องเสียบสายแลนนะฮะ ตัวนี้ไม่มีสวิตช์เปิดเครื่องนะครับเสียบปุ๊บเครื่องติดปั๊บนะฮะ เครื่องฟิตสตาร์ติดง่ายไม่เกี่ยวนะฮะ อ่ะเราเสียบสายแลนเสร็จนะครับ เราก็ อ่าเรายังไม่เปิดเบรกเกอร์นะครับเราเสียบปลั๊กก่อนก็ได้นะครับ อ่า เอ่อเสียบข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยเสียบข้างในนะ เสียบ จริงๆเสียบอะไรก่อนก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่แค่ ด้วยการทำงานของเครื่องเนี่ยมันทำงานจาก ตัว power ข้างในเป็นหลักนะครับ เสียบข้างในปุ๊บจะติดเลยนะแต่ว่ามันจะโหลดไฟไม่พอเราก็เลยเสียบข้างนอกก่อน นะ โอเคเสียบให้แน่นนะครับเครื่องพวกนี้กินไฟสูงนะครับต้องเสียบปลั๊กให้แน่นแล้วต้องใช้เอ่อเบรกเกอร์ power ตัวปลั๊กรางที่รองรับไฟถึง สี่พัน วัตต์หรือไม่ก็เสียบตรงกับปลั๊กไฟนะจะดีที่สุดนะครับหรือไม่ก็เดินไฟแยกออกมาเลยก็ดีนะครับ แต่ผมใช้ไฟสามเฟสอยู่แล้วที่บ้านนี้ แต่จริงๆสองเฟสเดียวก็ใช้ได้นะฮะ อ่า เฟสเดียวสามสิบทับร้อยนี่สบายๆนะครับ อ่า พอเราเปิดปุ๊บนะฮะ ก็จะเครื่องก็จะทำงาน แต่เครื่องจะทำงานตัวของ ด้าน อ่าพัดลมก่อนนะครับ แล้วก็การ์ดจะเริ่มทำมาทีหลังนะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟเขียว status นะฮะ จะมีไฟเขียว status แล้วไฟแดงนะเป็น status ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวของปุ่ม reset นะอยู่ตรงนี้ก็ไฟ status แดงนะครับ แล้วก็ปุ่ม ไอ พี report แล้วก็ เอส ดี card นะครับในการลงเฟิร์มแวร์ โอเค หลังเครื่องทำงานแล้วนะครับ เราก็มาหา ไอ พี เครื่องกัน อ่ะ เดี๋ยวผมวัดขนาดเครื่องให้ก่อนคร่าวๆนะฮะ ตัวนี้กว้าง ยี่สิบ เซนนะครับ ยาว อ่าอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนนะครับ สูงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านหลังยี่สิบ เซนนะครับ อ่าสูง ห้า เซนครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา มาดู ไอ พี กันดีกว่านะครับ เครื่องน่าจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ อ่า อันนี้เราใช้เว็บ ไอ พี Reporter นะครับ อ่า แล้วกดปุ่ม ไอ พี ค้างไว้แป๊บนึง อ่า ไอ พี ก็จะเด้งตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ กดโอเคนะ ก็ได้ ไอ พี ของเครื่อง แล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะ เพื่อเปิด ตัวเว็บนะฮะ หรือ Copy ไปวางก็ได้นะ หนึ่งแปดหก นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งแปดหก นะฮะ ก็จะให้ล็อกอินนะครับ เขาก็จะให้ล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินด้วย user R O O T นะครับ password R O O T เหมือนกันนะ user password เหมือนกันนะครับ เข้าไปนะครับ มันขึ้นว่า abnormal ที่ ตัวของ network นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ใส่ pool นั่นเองนะครับ หน้าตาจะไม่สวยมาก เดี๋ยวเราเปลี่ยน หน้าเว็บนิดนึงแค่เปลี่ยนเบราว์เซอร์นิดนึงนะครับ เพื่อให้หน้าตาสวย ดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ อ่าภาษามันจะสวยขึ้นหน่อยนะครับ Algorithm นี่คือ KHeavyHash นะครับ อ่า ตัวหน้า setting นะครับ เราก็จะใส่ pool เข้าไปนะครับ ตัวของ pool นะครับ เราสามารถเลือกได้สาม pool นะครับ ไว้สำรองกับไว้ pool หลักนะฮะ เราจะขุดเข้า viabtc นะฮะ แล้วก็มาที่ Via นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย Register ด้านล่างนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ มาที่ pool แล้วก็เลือกเป็นเหรียญ Kaspa นะครับ แล้วก็มาที่ ยู อาร์ แอล Copy นะครับ ไปวางที่ตัวของ pool หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ pool สองก็อ่าเอาช่อง worker name ก่อนนะครับ worker name miner name นะครับ ใส่ตัว ยู อาร์ แอล ที่ก๊อปจากด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ใส่ตามด้วยจุดแล้วก็ชื่อเครื่องนะครับ ตัวนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือ pool viabtc นะครับ แล้วเราก็มาอีก pool หนึ่งคือ เอฟ ทู Pool นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ register เสร็จ ก็มาที่เหรียญ Cash นะฮะ เลื่อนเหรียญ Cash แล้วก็เลื่อนลงมา ที่ออครับปรากฏไปหน้า home ก่อนนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมา Copy ตัวที่เป็น Kaspa for Asics นะฮะ มาใส่ที่ตัว pool อ๋อลืมบอกไปนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถอขอได้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้โหลดนะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ แต่เนื่องจากผมมี ไอ พี เยอะนะ ต้องนั่งหานะครับ เราก็เลยใช้ตัวนั้นง่ายกว่า อ่า ตัวนี้นะ เราก็ใส่ตัวของ miner name ลงไป ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นตัว เอฟ ทู Pool นะครับ เราก็ต้องใช้ตัวเอ่อ miner name ตรงนี้นะครับ เป็น T หนึ่งศูนย์ห้าห้าสี่ศูนย์นะ เราก็เติม T เข้าไป แล้ว pool สามนะฮะ เราจะขุด Kaspa แล้วกันนะฮะ kaspa dot org นะฮะ อันนี้เป็น pool ที่ออกมาแรก ๆ เลยของแคทของ KAS นะฮะ แล้วก็ทำการเข้ามาแล้วกด start นะครับ ก็จะมี pool ให้ copy แล้วก็ copy เลยนะครับ แล้วก็ไปวางตรงนี้ อย่าให้มีช่องว่างหรืออะไรติดมานะครับ ลบออก แล้วก็ miner name ใส่ x ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ อ่า miner name ตัวนี้มันจะใช้ตัวของ address นะฮะ เราก็จะเป็น Kaspa ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ dot ks สามนะอ่า แล้วก็ save นะครับ เครื่องก็จะทำงานไปที่ pool ที่เราต้องการนะฮะ หลังจากเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สามารถเข้าไปดู status ได้นะขึ้นโอเคนะครับ อ่ะตรงนี้มันจะมี Reset Factory นะ ถ้าเกิด เซฟแล้วไม่พอใจก็ reset ได้นะครับ หรือ restart เครื่องก็ได้นะครับ อ่า หรือถ้าเกิดแบบเครื่องมันไม่ทำงาน restart สักทีหนึ่งก็ได้นะ อ่าพอเซฟเสร็จแล้วเราก็ไปดูอื่นๆนะครับ ก็มี ไอ พี setting นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น static เพื่อ fix ไอ พี ได้นะครับ หรือเปลี่ยน password นะครับ ก็ไปที่ System เปลี่ยน password ได้ ในการล็อกอินเครื่องที่ไม่ใช่ root นะครับ แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ก็สามารถเลือกเฟิร์มแวร์มาอัปเกรดได้ ถ้าเกิด Bitmain ออกอัปเดตนะครับ แล้วก็ Miner Log นะครับ ด้านล่าง ก็จะมี log การทำงานของเครื่องนะฮะว่าเครื่องทำงานปกติโอเคไหมนะครับ เราก็จะดูพวก Error อะไรเงี้ยเป็นหลักนะฮะ อ่า แล้วก็มาที่ dashboard นะครับ ก็เป็น status นะครับเนี่ย pool ที่เราเซตไว้ถูกต้องก็จะ normal หมด นะฮะ ตรงข้าม Iceriver นะ Iceriver ถ้าเกิด ไม่ได้ใช้มันจะไม่ connect นะครับ แต่ถ้า Bitmain มันจะ connect หมด แต่ว่ามันจะมี priority นะครับ อันแรกจะ accept นะฮะ ตอนนี้รอเครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้ชิปนะฮะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชิปนะครับ เอ่อโทษขออภัยนะครับ เก้าสิบสอง ชิปนะฮะ แล้วก็มี สาม การ์ด การ์ดละ เก้าสิบสอง ชิปนะครับ ตอนนี้ก็จะบอก status ของแรงขุดนะครับ แล้วมีกราฟ แล้วก็มีแยกกราฟออกมาให้ดูด้วยนะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวรอเครื่องทำงาน พอเครื่องนะครับ ขึ้นไฟกระพริบแบบนี้นะฮะ แสดงว่าเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ เสียงก็ค่อนข้างเบาลงนะครับ เค สาม นี่ผมว่าเสียงเบา นะฮะ เดี๋ยวไปดูแรงขุดกันนะฮะ แรงขุดตัว แปดจุดสอง นะครับ วิ่งไปถึง แปดจุดหก terahash นะฮะ real time อยู่ที่ แปดจุดห้า terahash นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม การ์ดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า hardware error มันอาจจะขึ้นได้เยอะกว่าปกตินิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญ KAS ซึ่งเป็นเหรียญเล็กนะครับ มันจะส่ง confirm ค่อนข้างบ่อยนะฮะ มันก็เลยมี error ขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าไม่เกิน ร้อยต่อวันก็ถือว่าปกตินะฮะ แล้วก็ไม่ขึ้นชิปมีปัญหาก็ถือว่าปกตินะครับ อ่า ตัวนี้ก็ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่า ตัวการ์ดนะฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบห้า องศานะครับ หกสิบหก บ้างนะฮะ อ่า รอบพัดลมนะครับอยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับ ก็เริ่มดังขึ้นมาบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็ แปดสิบห้า ที เอช แปดจุดห้า นะฮะ แล้วก็เอ่อ real time ก็มีสวิงอยู่บ้างนะครับ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่เครื่องนะ hardware error เดี๋ยวบางเครื่องก็ขึ้น ขึ้นเยอะนะ อย่าง แอล สาม เนี่ย บางรุ่นก็เอ่อ หลายร้อยต่อวันนะครับ แต่ถ้าเกิด ผมว่าถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นแบบรัวๆมากๆ ขนาดแบบ ตลอดเวลานะครับ แบบ ร้อย พันต่อวันเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็คือไม่เกินร้อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ่อเหรียญเล็กเนี่ย โอกาสเกิดเออไอ hardware error เนี่ยจริงมันไม่ใช่ error ของ เครื่องนะครับ มันเป็นการส่งแรงขุดนะครับ ที่ error เฉยๆนะฮะ ถ้าเหรียญเล็กก็ยิ่งจะเกิดขึ้นง่ายนะครับ อย่างพวก แอล สาม อันนี้เหรียญแคสตร้าก็เล็กกว่านะฮะ อ่ะ แรงขุดตอนนี้นะครับ ขึ้นได้ถึง เก้าจุดแปดจุดเก้า terahash gigahash เลยนะ อ่ะแต่ว่ามีสวิงบ้างนะ เฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม terahash นะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูที่การเข้า pool กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่จริงๆที่สำคัญน่ะก็คือ status สี่ตัวนี้ถ้า normal หมดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หรือไปดู log นะครับ ไม่เกิด error ขึ้นนะครับ ตัวรัวก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ต้องไม่ใส่ใจมากนะครับในการเอ่อ hardware error นะฮะ มันเป็นแค่ตัวการส่งงานไม่สำเร็จเฉยๆนะครับ ตัวนี้รอบพัดลมอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ รอบนะครับแรงขุดตอนนี้ แปดสิบห้า terahash นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณรายได้กันนะครับ ว่ารายได้ถ้าคำนวณจริงเท่าไหร่นะการกินไฟ ตอนนี้เท่าไหร่นะไปดูกัน ตอนนี้ฮะที่แรงขุด แปดจุดสาม terahash นะครับ เรากินไฟอยู่ที่ เฟสหนึ่งอยู่ที่พันเอ่อซอสอยู่ที่พันสี่ร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับ อีกซอสหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหกวัตต์ หนึ่งสี่สี่หกบวกหนึ่งสี่เก้าศูนย์นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราคำนวณกันนะฮะ หนึ่งสี่สี่หกบวก หนึ่งสี่เก้าศูนย์ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก วัตต์นะครับ ที่แรงขุดอยู่ที่ แปดจุดห้า นะฮะ หรือเฉลี่ย แปดจุดสาม terahash นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะฮะ ก็ขึ้นได้นะครับ hardware error นะฮะ ถ้าเกิดเอ่อ สงสัยนะครับ ก็ลองเสียบซ็อกเก็ตใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมัน ไม่ได้เกิด error ตรงจุดอื่นก็ถือว่าปกตินะครับ ก็คือชิปยังไม่มี error นะครับ มันก็ถือว่าปกตินะ มันเป็นแค่การส่งงานไม่สำเร็จนะฮะ เจ็ดบางตัวนะครับ ก็คือขึ้นเป็นพันเลยนะฮะก็เป็นไปได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีชิป error อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ปกตินะฮะ มันอาจจะเกิดจาก การส่งข้อมูลของชิปบางตัวที่มัน ส่งไม่ผ่านนะฮะ แต่ว่าด้วยเหตุถ้าเกิด เหตุนี้ถ้าแรงขุดไม่ได้ตกนะครับ ก็ ยังไม่ต้องกังวลอะไรมาก แล้วก็ reject rate ของ pool ก็ไม่ได้ขึ้นเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ ก็แสดงว่ามันยังขุดได้ปกตินะครับ ซึ่งก็ ยังขุดต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ อุณหภูมิก็ใกล้เคียงกันนะครับสามการ์ดนะครับ หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะครับ ก็ ไม่น่ากังวลอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดไฟ วัดไฟไปแล้วนะแต่ว่าวัดรายได้กัน นะฮะว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียงกันนะครับว่าเท่าไหร่นะวัดไฟก็คือ อยู่ที่พันสี่ร้อยเก้าสิบกับพันสี่ร้อยห้าสิบห้าที่บวกไปนะก็ อ่าอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบหกหรือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณ ด้วยโปรแกรมกันนะฮะว่ารายได้มันเท่าไหร่นะครับหลังหักค่าไฟนะครับ ใช้ WhatToMine นะครับ ในการคำนวณนะครับ ส่วนติดเรื่องฮาร์ดแวร์เลยเนี่ยเดี๋ยวผมถามเรื่องของโรงงานให้นะฮะว่าสำหรับ เคส สามเนี่ยปกติไหมนะ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ่ะพอมาที่ WhatToMine นะครับ ไปที่ coin นะครับ แล้วก็ไปที่เหรียญ KAS นะครับ แล้วเราก็เลือกเหรียญ Kaspa นะครับ เราก็ใส่วัตต์ที่เราได้ลงไปนะคือ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก สองเก้าสามหก นะครับ แล้วก็แรงขุดที่เราได้นะครับ เราแรงขุดเฉลี่ยนะครับ เอ่อแปดสามห้าห้านะครับ แปด จุดสามห้าห้านะฮะ เสร็จแล้วกด calculate นะครับ ออกมานะ รายได้ต่อเดือนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ต่อเดือน ก็จะ หักค่าไฟ อันนี้ สามพันสี่ร้อย เนี่ยคือดอลลาร์นะครับคูณสามหกนะฮะ ก็จะอยู่ที่ แสนสองหมื่นสามพัน ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟของเขานะครับ ก็ ตกอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะเหลือ อ่า แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหนึ่งสามพัน นะครับ การคืนทุนนะครับ ราคาตอนตอนนี้นะ เครื่องที่ พรีออเดอร์ นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ หกสองเก้า นะฮะ อ่าหารแสนหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เดือนโดยประมาณนะครับ ถึง ห้าจุดหก เดือนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Iceriver เค เอส สาม แปดจุดสอง terahash นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็รายได้นะครับ การคืนทุนนะครับ เสียง อ่ะเดี๋ยววัดเสียงให้ดูนะครับ เสียงปัจจุบันนะครับ ที่แรงขุดเท่านี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เดซิเบลนะครับ ถ้าห่างจากเครื่องนะฮะประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เดซิเบลนะครับ ก็จะดังกว่าตัว เค ส สาม หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ดังมากนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ ก็จะร้อนกว่า เค ส สาม หน่อยหนึ่งนะครับ แต่การกินไฟประหยัดไฟกว่านะสองตัวนี้จะอยู่ สามพันสองร้อย วัตต์นะฮะ ตัวนี้วัดได้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ประหยัดไฟกว่า เค ส สาม นะ วันนี้ก็ วี เอส ระหว่าง เค ส สาม แล้วก็ เค เอส เอ่อ Antminer กับ Iceriver นะฮะ อ่า แถมอีกนิดนึงเรื่อง Pool นะครับ การที่ เอ่อ setting pool นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเครื่องแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็รันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แรงขุดเฉลี่ยก็คือ แปดสามห้าหก นะฮะ แรงขุดทั่วไปเนี่ย ก็จะมีสวิงขึ้นลงอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า เทราแฮชเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ อ่า การตั้งค่าต่างๆก็บอกไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ pool กันบ้างนะครับ ปิดเนี่ยสามารถปิดเครื่องได้เลยนะครับ เราสามารถดับเครื่องได้เลยนะ แต่ถ้าให้ดีนะครับ เวลาจะเก็บเนี่ย ให้เปิดอีกทีนิดนึงนะครับ ให้มันระบายความร้อน แต่ยังไม่ต้องรันนะครับ ให้มันระบายความร้อนออกไปบ้างนะครับ อย่าเก็บทันทีนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวของ อ่า pool นะครับ ที่เราจะบอกก็คือเวลาเราโอน ถ้าเกิดเป็นตัว kaspa dot org เนี่ย มันก็จะโอน สามารถตั้งตัวของขั้นต่ำในการโอนได้นะครับ สมมติว่าเรากดเข้าไปที่ address เราก็กด search ไปนะครับ แล้วก็มา setting นะครับ สามารถตั้งได้นะ ตั้งขั้นต่ำในการจ่ายได้นะครับ แล้วก็ใส่ worker ไอ พี เข้าไปนะครับ ก็คือ ไอ พี ที่เราเข้าเครื่องนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตัวของ pool ที่เป็น via นะฮะ เวลามัน อ่า เดี๋ยวดูว่ามันเข้ามายังนะ ตัวนี้ แรงขุดเข้ามาแล้วนะครับ แปดจุดสอง terahash นะครับ เข้ามาตรงนี้นะ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะจ่ายใน earning นะครับ เราก็จะเห็นเหรียญที่จ่ายเข้ามานะครับ พอเหรียญเข้าจ่ายเข้ามาเสร็จเนี่ย อ่า ตัวเนี้ย แปดจุดสอง terahash มันก็จะมาอยู่ที่ asset นะครับ มาอยู่ที่เหรียญ KAS นะครับ อ่า วิธีเอาออกก็ได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ withdraw ออกเองนะ fee มันก็ไม่เยอะเรา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไปที่เอ่อ KuCoin หรือว่า Gate dot io ก็ได้ หรือว่าใครจะ convert นะครับ เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับ อ่ะ หรือว่าจะ Auto Own นะครับ ก็ไปเปิดตรง Auto Own ตรงนี้นะ สามารถเปิด Auto Own ก็ใส่ Wallet เข้าไปแล้วก็ Auto Own ไปได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริง Convert ก็สามารถตั้ง Auto Convert ได้เหมือนกันนะครับ เป็น ยู เอส ดี ที ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็น เอฟ ทู Pool ทำยังไงได้บ้างนะครับ เอฟ ทู Pool เนี่ย เวลาขุดเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็จะไปที่ Account Setting นะฮะ แล้วก็ไปเอ่อ Payment Setting นะครับ ก็ไป Set Wallet นะครับ ไปที่เราต้องการ มันก็จะโอนไปเรื่อยๆนะฮะ ตามขั้นต่ำของเขานะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้กับเจ้าตัว Kaspa นะครับ KS สาม นะฮะ Antminer นะครับ ก็รีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีคลิปต่อไปนะครับ รีวิวเครื่องอะไรกันนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับวันนี้ก็รีวิวเจ้าเครื่อง เค สาม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมีอะไรก็ inbox มาถามทางแชทไลน์หรือแชทเฟซนะเฟซเทรดเอ่อ slash Facebook slash home miner นะครับ หรือเครื่องขุดบิตคอยหาได้ หรือว่า at jay home miner นะครับ ก็แอปมาคุยกันได้นะครับ ก็มีแอดมินคอยให้คำปรึกษา แล้วก็มีทีมช่างนะคอยดูให้นะครับ มีอะไรก็โทรมาหาผมได้นะฮะ วันนี้ก็ลาไปนะครับ สวัสดีครับ